16:30 น.วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ขณะผู้สื่อข่าวจำนวนมากรอฟังผลการประชุมหาทางออกประเทศไทยก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นเมื่อรถของผู้นำเหล่าทัพออกจากสโมสรทหารบกถนนวิภาวดีรังสิตพร้อมกับกำลังทหารและรถยนต์ทหารหลายคันปิดทางเข้าออกสโมสรทหารบก
ขึ้นคะรบกวนนิดนึงคุณกำนันคะเกิดอะไรขึ้นคะไปไหนคะเกิดอะไรขึ้นคะ ลุงคะ คุณเทพคะคุณเทพคะ มีทหารอยู่ในรถตู้นะคะทหาร พร้อมกำลังนะคะนั่งอยู่ด้วยกันค่ะพี่โจ้อยู่ไหนพี่โจ้เห็นไหม พี่โจ้
ใช้ปืน
ค่ะ 16:40 น.นะคะเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นนะคะในขณะที่ยังคงมีการพูดคุยการประชุมกันของผู้บัญชาการเหล่าทัพนะคะทหารมีการนำรถฮัมวี่มาปิดทางออกบริเวณสโมสรทบค่ะหลังจากนั้นค่ะผู้สื่อข่าวก็เห็นคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะคะขึ้นรถตู้อยู่ในขบวนของทหารซึ่งภายในรถดิฉันก็เห็นคุณสุเทพนั่งอยู่ด้านในมีเจ้าหน้าที่ทหารพร้อมอาวุธนะคะควบคุมตัวออกไปค่ะและขณะนี้เรายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในค่ะ
ณเวลานั้นผู้สื่อข่าวไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกำลังทหารจำนวนมากเข้าคุมพื้นที่ก่อนที่นักข่าวจะถูกกวาดต้อนกลับห้องแถลงข่าว
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ทหารนะคะก็ให้สื่อมวลชนนั้นกลับไปที่ห้องแถลงข่าวนะคะโดยที่เรายังไม่ทราบเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกคนกำลังเดินกลับไปที่ห้องแถลงข่าว
เพื่อใช้ในราชการของหน่วย ห้าม
ไม่กี่นาทีต่อมาทุกคนก็รู้ว่าเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นนี้คือการรัฐประหารโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกประกาศยึดอำนาจจากรัฐบาลที่มีนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรักษาการรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี
เวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 22 พฤษภาคมค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้ออกแถลงการผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยพร้อมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งกองทัพอากาศกองทัพเรือและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นการประกาศฉบับที่ 1 ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่จะยึดอำนาจการปกครองประเทศนับตั้งแต่เวลา 16:30 น.ของวันนี้นะคะซึ่งถือเป็นการประกาศยึดอำนาจหลังจากการประชุมร่วมกับผู้นำทางการเมืองทุกฝ่ายนั้นล้มเหลวค่ะ
ฐปณี เอียดศรีชัยรายงาน